เดี๋ยววันนี้เราจะมาผสมดินปลูกมะพร้าวกันนะครับ อัตราส่วนที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ มีดินจาก หลุมปลูกที่เราขุดขึ้นมาเป็นหน้าดินนะครับ4ส่วนครับ4ส่วน อันนี้ก็ตีไว้ประมาณ2ส่วนต้องเอามาเพิ่มอีก กระถางอีกกระคุหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขี้ไก่แกบ1ส่วน แกบดิบ1ส่วน ปุ๋ยคอก1ส่วน แล้วก็มี ปุ๋ยปรับสภาพดินสูตรเสมอนะครับ ประมาณ100 กรัม แล้วก็มีปูนขาวคาลาไมป้องกันเชื้อราและก็ป้องกันด้วงนะครับ อีกถ้วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการผสมกันเลยนะครับผม ครับผมก็ประมาณนี้เราก็ได้ดินปลูกที่ผสมเสร็จแล้วพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป เดี๋ยวเราจะผึ่งแดดตรงนี้ไว้ก่อนก่อนที่จะเอาไปลง หลุมปลูกนะครับ โอเคครับ